ที่แน่ๆคือ เตรียมตัวค่ะปวดขาแน่นอน
ATom Channel
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับออมใน ATom Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ออมจะมารีวิวประสบการณ์ตลอดระยะเวลา 2 เดือนกว่าๆนะคะ ในการทำงานเซเว่นของออมนะคะ ก็คือช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ ปี 2 จะขึ้นปี 3 เนี่ยออมก็ได้มีโอกาสนะคะ ไปสมัครงานเซเว่นดูนะคะ เป็นงานพาร์ทไทม์เนาะ ปรากฏว่าได้นะคะ ก็เลยลองไปทำงานดูนะคะว่าทำงานจริงๆเนี่ยมันจะเหนื่อยไหมจะลำบากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้ออมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ค่ะคือเข้าไปวันแรกนะคะเพื่อนๆออมต้องบอกก่อนนะคะเซเว่นเนี่ยมี 3 กะนะคะ ก็คือกะเช้า บ่ายแล้วก็ดึกนะคะ ไปวันแรกเนี่ยคือเขาจะให้อยู่กะเช้าทุกคนนะคะ แล้วก็จะได้ จัดเรียงของอะไรพวกเนี้ย จัดเรียงของไฟโฟของนะคะ ก็คือของอันไหนที่หมดอายุที่หลังเนี่ยก็เอาไว้ข้างในนะคะ อันไหนจะหมดอายุเนี่ยก็เอาออกมาข้างนอกก่อนอย่างนี้นะคะ จัดเรียงของแล้วก็ไปเติมวอลนะคะ เติมวอลก็คือเติมพวก เครื่องดื่มนะคะ ในตู้ที่มันเย็นๆอ่ะ โคตรเย็นเลยค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะทั้งวันก็คือให้ทำอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ เขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยรู้ว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงไหนนะคะ เผื่อลูกค้ามาถามเนี่ยจะได้ตอบได้นั่นเองนะคะ และพอช่วงบ่ายๆนะ ซึ่งปกติเนี่ยคือเขาจะให้จัดของเนี่ยหลายวันอยู่นะ แต่สำหรับออมเนี่ยคือช่วงบ่ายๆเนี่ย ก็เริ่มไม่ได้จัดแล้วนะคะ เพราะว่าออมเนี่ย <laughs> ไปตีสนิทเขา คือมีเพื่อนๆอายุไล่เลี่ยกันนี่แหละประมาณสองสามคนนะคะ ก็คือ เขาก็เข้ากะนั้นพอดีนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ไปช่วยอยู่เคาน์เตอร์ 3 นะคะ ไปช่วยเวฟของอย่างเงี้ย ช่วยเอาของใส่ถุงอย่างงี้นะคะ เขาก็เลยเห็นเราแบบ ตั้งใจทำงานเงี้ยเพื่อนๆ <laughs> ก็เลยแบบสอนเข้าเครื่องนะคะ เข้าเครื่องเนี่ยก็คือแบบคิดเงินนะคะ สอนคิดเงินว่าต้องทำยังไงบ้าง อะไรยังไงนะคะ ก็วันแรกก็เริ่มเป็นแล้วนะคะ วันต่อมาเนี่ยก็ไปขอเขาทำอีกนะคะ ก็ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆนะคะ จนแบบ เขาเห็นว่าเราแบบ สามารถคิดเองได้แล้วอย่างนี้นะคะ เขาถึงปล่อยเรานะคะ แล้วก็ หน้าที่หลักๆนะ พวก กะเช้าเนี่ยก็จะเป็นแบบคิดเงินจัดของอะไรพวกนี้แหละค่ะทำความสะอาดเนี่ย กะเช้าสำหรับที่นี่นะคะ จะไม่ค่อยได้ทำนะ เพราะว่ามีแม่บ้านนะคะ แต่ถ้า แม่บ้านไม่เห็นหรือว่าเราคิดว่าเออเนี้ยมันสกปรกเนี้ย เราก็ต้องเป็นคนทำเองเหมือนกันนะคะ แล้วก็พวกจัดของต่างๆนะคะ คอยเติมของนะคะ แล้วก็กะเช้าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่มันจะหนักๆตอนแบบ คิดเงินช่วงเช้านะ ประมาณ 7-8 โมงอะที่คนจะไปทำงานนะคะ คือคนเยอะมาก พอถึงกะบ่ายนะคะ ก็คือพอเข้างานปุ๊บเนี่ยก็จะไปเติมของนะคะสำหรับที่นี่นะก็จะไปเติมของในวอนะคะ พวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ แล้วก็พอถึงพวก DC มานะคะ DC ก็พวกขนมพวก อะไรต่างๆในหน้าร้านนะคะ พอมาเนี่ยเราก็ จะมีพวกพี่ที่เป็นผู้ช่วยนะคะ มาเช็คของนะคะ พอเขาเช็คของเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เป็นคนเอาของนะคะ ไปเติม แต่ละไปเติมให้มันเต็มอะค่ะ แต่ละเชลฟ์แต่ละเชลฟ์อย่างนี้นะคะ จะดีหน่อยที่สาขาอ๋อมน่ะพวก มันไม่มีออคาเฟ่นะคะ แล้วก็ พวกนมเปรี้ยวพวกอาหารต่างๆที่แบบมันจะหมดอายุเร็วๆอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่ให้พนักงานเป็นคนเติม แต่จะมีพวก ผู้จัดการหรือว่าผู้ช่วยเป็นคนเติมแทนนะคะ แล้วก็ ณจุดนี้ไปนะคะ <laughs> ถ้าสาขาไหนเราเป็นคนเติมเองเนี่ย ก็เพิ่มหน้าที่ขึ้นมานิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่ได้หนักอะไรนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากเป็นเนี่ยเราก็สามารถขอผู้ช่วยหรือว่าผู้จัดการเนี่ยไปช่วยเติมได้นะคะ คือพอเติมของเสร็จแล้วนะคะ ก็จะถึงเวลาที่กะเช้านะคะ ได้ เลิกงานหรือว่าลงงานอย่างนี้นะคะ เราเนี่ยกะบ่ายก็จะ ไปคิดเงินแทนนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ย สมมติว่าเราเติมของยังไม่เสร็จนะคะ กะบ่ายเนี่ยเขาก็จะให้แค่เครื่องหนึ่งนะคะ หรือว่าเคาน์เตอร์หนึ่งนะคะ เป็นคนไปคิดเงินแทนนะคะ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็จะคอยเติมของในร้านก่อนนะคะ ให้เสร็จแล้วค่อยไปคิดตังค์ช่วยนะคะ หรือว่าถ้าคนเยอะๆอย่างเงี้ยลูกค้าเยอะๆแล้วก็ไปช่วยกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเติมของทีหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เขาจะแบ่งหน้าที่กันนะเพื่อนๆแบบอย่าง เคาน์เตอร์หนึ่งอย่างเงี้ยก็คิดตังค์แล้วก็ดูแลบริเวณพวกเคาน์เตอร์พวกบุหรี่พวกอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ อันเนี้ยอ๋อมจำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ สับสนกันอยู่นะคะว่า ระหว่างเคาน์เตอร์2กับเคาน์เตอร์3เนี่ยเคาน์เตอร์ไหนได้เป็นคนไปเติมวอลนะคะ มันจะมีเติมวอลแล้วก็เติมของ DC นะคะ แต่บางทีน่ะเขาก็ไม่ได้แบ่งชัดเจนขนาดนั้นหรอกค่ะเพื่อนๆเขาก็คือช่วยๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็ จะได้ไม่เหนื่อยมากนะคะ แล้ว ก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนมากกะบ่ายนะจะหนักแค่ช่วงคนเลิกงาน เด็กเลิกงานอะไรพวกนี้นะคะ เอ้ย เด็กเลิกเรียน คนเลิกงานนะคะ คนทำงานเลิกงานนะคะ ไอ้ช่วงเนี้ยคนก็จะเข้าร้านกันเยอะนะคะ ต่อคิวเรียงยาวเลยนะคะ ก็จะหนักนิดนึงนะคะ เราก็ต้องเร่งเวลาทำเวลานะคะ สำหรับออมนะ ออมไม่ชอบกะบ่ายก็คือ มันจะมีลูกค้ามาฝากเงินด้วย แล้วแบบที่เป็นเหรียญอะ แล้วมันต้องนับใช่ไหม นับทุกบาทเงี้ย แล้วแบบมันกดดันตัวเองไง ไม่ได้ว่าลูกค้านะ คือแบบเรากดดันตัวเองอะ แบบมีลูกค้ามาต่อคิวเยอะๆเงี้ย เฮ้ย เราจะทำยังไง เราจะนับผิดนับถูกนะคะ บางทีก็ต้องแบบนับหลายๆครั้งนะคะ เพื่อความชัวร์ของเราเองด้วย แล้วก็ของลูกค้าด้วยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผลัดบ่ายน่าจะไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็มาที่ผลัดดึกนะคะ ผลัดดึกเนี่ยก็จะเติมของเนี่ยจะเติมช่วงดึกๆหน่อยนะ สำหรับผลัดดึกนะคะ ก็จะมีแบบมาล้างของนะคะ ล้างพวกถาดรองเวฟ พวกขึ้นซาลาเปา แล้วก็พวกที่กดน้ำอะค่ะเพื่อนๆ ที่กดน้ำ พวกชากาแฟอะไรต่างๆอะ ที่เราชง ที่เขาชงนะคะ แล้วก็จะไปล้างตรงนี้ แต่ก็คือถอดออกยากมาก ไม่รู้คนอื่นเป็นแบบเหมือนกันกับออมไหมนะ ถอดวันแรกคือแบบ เฮ้ย ถอดยังไงวะ ถอดยังไงวะ <laughs> แล้วก็พอถอดแล้วก็เอาไปล้าง แล้วก็มาประกอบใหม่นะคะ จากนั้นก็เขาจะชงช่วงเช้าๆหน่อยนะ สำหรับที่ออมทำนะ เช้าๆเนี่ยก็จะมาชงกาแฟ เอ้ย ไม่ใช่ชงกาแฟ ชงเป็นพวกชา พวกน้ำต่างๆอะ ตามรายการของเขาแหละ พวกโกโก้ พวกอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เช้าๆเนี่ยก็จะมาขึ้นซาลาเปานะคะ แล้วก็จะมีหน้าที่แบบทำความสะอาดร้านนะ ทำความสะอาดร้านตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็จัดของต่างๆนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของเคาน์เตอร์2และเคาน์เตอร์3นะคะ ส่วนเคาน์เตอร์1เนี่ย คือเราต้องยืนประจำการอยู่ที่เคาน์เตอร์เป็นหลักเลยนะคะ เราต้องเป็นคนที่คอยคิดเงินลูกค้านะคะ คิดตังค์ลูกค้า แล้วก็คอยจัดบุหรี่ด้านหลังนะคะ แล้วก็พวกของในเคาน์เตอร์ด้านหน้านะคะ เพราะว่าหน้าที่หลักๆของการเงินเนี่ยก็คืออยู่ที่เคาน์เตอร์1เลยนะคะ จะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องการเงินนะคะ ถ้าหายเนี่ยเคาน์เตอร์1เนี่ยก็โดนหนักเลยนะคะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะสำหรับทำงานเซเว่นนะ สำหรับที่อ๋อมนึกออกตอนนี้นะ มันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะเพื่อนๆ มันเหมือนเราใช้แรงมากกว่านะ ที่แน่ๆคือเตรียมตัวค่ะ ปวดขาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรายืนทั้งวันนะคะ สำหรับใครที่แบบไม่เคยยืนเนี่ย ก็คือต้องอาการหนักหน่อยนะคะ อย่างอ๋อมเนี่ยก็ขาบวมเลยนะคะ วันแรกๆนะ อาทิตย์แรกๆนะคะ แล้วก็ ก็มีส่วนมากจะจัดของนะคะ จะได้จัดของคิดเงินลูกค้าอะไรพวกนี้นะคะ หน้าที่หลักๆทำความสะอาดร้านเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีแม่บ้านประจำเซเว่นอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ เติมของทำความสะอาดอะไรพวกนี้เลยค่ะ สำหรับหน้าที่ที่ได้ทำในเซเว่นนะคะ ค่ะถ้าคลิปนี้ อ๋อมพูดผิดหรือว่าให้ข้อมูลผิดยังไงเนี่ย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือว่า อยากไปทำงานเซเว่นเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเงี้ยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอ๋อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ATom Channel ด้วยนะคะ